ครับคลิปที่สองครับคลิปที่สองสำหรับ วัน ศุกร์ที่10มีนานะครับ หลังจากจบแมตช์แสนสองหัว 50,000หัวหนึ่งวันที่5มีนาที่ผ่านมาครับมื้อนี้กับวันที่10ครับระยะเวลากับ บ่ไกล กันครับ ระยะเวลาบ่ไกลกันครับ เฮาก็
แถม
ครับเฮาก็ขนปลามา ครับ รู้สึกว่าสิเป็นปลาปอกหลายครับปลาปอกหลาย ครับปลาโล1 โล 2อยู่นี่แหละครับ ก็บ่แน่ครับว่า ผมกระท่าท่ายคือเก่าแหละครับ ปลาไส้ปลา 1.5 มันมีหลายอยู่แล้วครับ อันนี้เฮาหวังผลระยะยาวด้วยครับ ครับ เฮาลงเฮาก็ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งทุกขั้นตอนอยู่แล้ว ครับ22ไปครับ ครับ ครับ